แต่ก็ยังคงใช้กรรมวิธีแบบดั้งเดิมนั่นก็คือทำด้วยมือทุกขั้นตอน ขนมขึ้นชื่อของทางร้านนะคะ ก็มีขนมโก๋ถั่วเหลือง มีขนมไหว้พระจันทร์ มีขนมเปี๊ยะ ขนมโก๋ขาว ขนมเต้าซ้อ ขนมถั่วตัด ขนมตุ๊บตับแล้วก็มีขนมแต่เหลี่ยวด้วยนะคะ หรือว่าขนมจันอับนั่นเองนะ ช่วงก่อนเทศกาลไหว้พระจันทร์ในทุกปีเนี่ยที่ร้านย่งเซ้งร้านนี้นะคะเขาจะทำขนมไหว้พระจันทร์นะคะ แล้วก็ขนมโก๋ถั่วเหลืองเนี่ยออกไปขาย โดยขนมทุกชนิดที่ร้านย่งเซ้งเนี่ยเน้นสดใหม่แป้งต้องบางไส้ต้องแน่นนะคะ โดยทุกไส้นะคะ ทางร้านเขาก็จะกวนแล้วก็ทำขึ้นเองทั้งหมดค่ะ เพื่อให้คงเอกลักษณ์ของไส้แบบดั้งเดิมเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ไปถามทายาทรุ่นที่ 3 กันสักหน่อยนะคะคุณวริษากิจประกรณ์สันติค่ะ นี่เป็นทายาทรุ่น 3 แล้วนะคะ ของร้านย่งเซ้งคนนี้เลยเล่าให้ฟังว่าขนมโก๋ถั่วเหลือง หรือว่าขนมโกโกฮกเนี่ยสื่อถึงความโชคดีนะถือเป็นขนมที่มีเอกลักษณ์ของทางร้านนะคะ แล้วก็เป็นขนมที่ทำยาก แล้วต้องใช้ความชำนาญอย่างมากด้วย ซึ่งทางร้านนะเขาทำปีละครั้งค่ะ เฉพาะในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์เท่านั้น แล้วก็ทุกวันนี้ค่ะอากงนะคะก็ยังคงเป็นหัวเรือใหญ่ในการทำขนม และควบคุมการผลิตขนมทุกขั้นตอนให้เป็นไปตามมาตรฐาน คงรสชาติแบบดั้งเดิมเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมไส้ขนม เตรียมแป้งทำขนม จนเสร็จกระบวนการเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปเลยใช้มือทำทุกขั้นตอน โดยไม่มีการใช้เครื่องจักรในการผลิตแต่อย่างใดค่ะ
สำหรับอากงนะคะ ปีนี้ก็คือย่างเข้าสู่ 92 แล้วค่ะ 92 ปีแล้วเนาะในทุกๆปีค่ะอากงจะเป็นคนที่จะลงงานทุกรายละเอียดเองนะคะ เพื่อคุมคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกเปลือก ความนิ่มความแข็งของแป้งนะคะอากงจะต้องเป็นคนแบบสัมผัสเองนะคะ แล้วก็ออกเปลือกเองทุกๆ ครั้งนะคะ ในทุกๆตัวอากงจะคอยตรวจเช็คตลอดค่ะว่า QC เหมือน QC อะค่ะพี่ QC ว่าขนมเนี้ยที่ออกมาในรอบนี้เป็นยังไงบ้าง
อากงนี้ปล่อยผ่านไม่ได้เลยทุกชิ้นต้อง QC ด้วยนะ
ครับ
ในปีนี้เนี่ยเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทางร้านค่ะเขาก็ได้เพิ่มช่องทางการรับจองขนม แล้วก็สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะใน Facebook Fanpage ใช้ชื่อว่าร้านย่งเซ้งตรัง สามารถสั่งกันได้เลยนะคะ เทศกาลไหว้ขอพรพระจันทร์ในปีนี้ตรงกับวันที่ 21 กันยายนนี้แล้วค่ะ
ครับ